สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทย 16 สิงหาคม 2567เนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแมงปอตกท้ายด้วยแนวทางของหมาน้อยคอยรักเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันก่อนนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ซึ่งแนวทาง 2 ตัวบนนะจ๊ะเพิ่นก็ให้เด่นไปที่5กับ6เด้อพี่น้องเด้อเด่น5กับ6จ้ะชุด 2 ตัวที่ให้ก็คือ 05 25 35 65 62 63 68 แล้วก็69จ้ะวงให้เน้นๆ05 25 65 และ 62จ้ะต่อด้วยจุด3โต365 565 และ96จ้ะ965จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นล่างไปที่9กับ5พี่น้องเด้อล่างเด่น9กับ5ชุด2โตก็คือ19 49 69 89 25 55 45 และ75จ้ะวงให้เน้นๆ2ตัวล่าง19 69 45 และ75เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะเด่นบน5กับ6เด่นล่าง9กับ5จ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ชุด 3 โตก็คือ 794 793 730 630 620 และ 692 จ้ะ ชุด 3 โตเน้นไปที่ 794 730 630 และ 620 ต่อเดินทาง 2 โตบนล่างให้ไปที่ 94 93 92 40 30 20 38 26 และ15จ้ะเน้นให้ไปที่94 93 30 20 และ 38 และ 15เด้อพี่น้องเด้อเน้นเนาะจ้ะ94 93 30 20 38 และ15จ้ะแนวทางของแมงปอเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16สิงหาคม2567ชุด3ตัวเนาะจ้ะให้มา4หางนั่นก็คือ805 806 815และ816เด้อพี่น้องเด้อ805 806 815และ816จ้ะ ต่อด้วยชุดสรุปเนาะจ้ะชุดสรุปบนพี่น้อง ชุดสรุปบนเนาะจ้ะเพิ่นเน้นให้ไปที่05 06เด้อพี่น้องเด้อเน้น05และ06ตัวรองก็เน้นไปที่15กับ16จ้ะ เน้น05 06รอง15และ16จ้า ต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะ ชุด2ตัวล่างพี่น้องชุดสรุปเนาะจ้ะเน้นให้ไปที่72 82ร่อง71กับ81เด้อพี่น้องเด้อ เน้น72 82ร่อง71และ81จ้า ต่อด้วยชุดเน้นเม็ดเดียวแขนแขนเนาะจ้ะ ชุดเน้นเม็ดเดียวแขนแขนเน้นหนักไปเลย ฟันให้ไปเลยที่ตัวเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ72นะพี่น้องเด้อ ล่างเน้นหนักแขนแขน72จ้าแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะแนวทางของแมงปอหมาน้อยคอยรักมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า